ที่สองมหาสมัยสูตรต่อชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสวัสเซติติมตโตยสสิโนกาลกันชามหาพิสมาอสุราทานเวกสาเวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนมจิสหะ สัตันจะพาลิปุตานางสเพเวโรจนะมากาสนหยตวาพระิงเซนางราหุปัทมุปาคุมสมโยธานิปะทันเตปิคูนางสุนิทิวานางอากุจะเทวาปฏิบิจาติโชวายโยธาคุงวันหาวารุณาเทวาโซโมจายสสะสะเมตตากรุณากายิกาอากูเทวายสสิโน สติสุตตกยาสภพนานาแต่วันนิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนมุธมนาภิกขมงภิกขณังสมิติงวานนางเวนตุจจเทวาสหาริจะอสมาจจตุเวชมาจันทาสูปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานาคาตานิปุรักิตวาอาคูมันทวารากา วาสุนังวาสุโวเสตโทสกุปาคะปุลินทถโททเสเเตโสตตากายสเพนนัตตะวณีโนอิติมันโตชิติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุธัมมนาภิกขมงภิกขุนางสาวมิติงวานางอัทาคูสาวูเทวาชลชลามัคคิสิคาลิวะอาริตกาจโลชาจะ อุมาปุปปานิพาสิโนปวลุนัสหะธัมมาจะอจุตาจะเนสิกะตุริยาลุจิละอาคูอาคูวาสวาเิสิโนทัสเซเจสุทาคยาสเปนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนาวันโตเยสุสิโนภูธัมาณพิกะมุงคุณังบัติงวะนังสมนามหสัมมามานุสามานุสตตมาอิทาปุตุสิกาอาคูอาคูมโนปุตุสิกาตาคูหะระยเทวา เยจะรโลหิตาวะเยจะโลหิตวาสิโนปารัคามหปารัคาอาคูเทวายจสสินโนทศเตชะตากายาสเพนานาตวานิโนที่มันโตชิติมันโตวันนวันโตเจษสินโนมุทัมมนาพิกามุคุณุังสัมิจึงว่านังกายขลุมห์าอรุณาอาคูเวคานาสาสหาอุทาตะายะห้าปามุคาอาคูเทวาวิจักขนา สัทมัตาอารัจชามิสกาจายัสสิโนฐานายังอาคาปชนโนโยติสะอภิวัสติตัสิเตสัตทาคยาสเพนานาตตะวันนิโนอิทิมโตชิติมัโตวันนาวันโตยัสสิโนโอทัมมนาิกมงคุนังสัมปิิงวะนังเคมิยาวตุสิตายามากัตตาจายัสสิโนซัมภิตการามาเสทะาจชตินามาจอัสวาดิมานารติโนอาคู อะถาขูปรินิมิตาทศเสเตสตธากายาสเปนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโวชิติมันตนั่นมันโตยะสสิโนโมทัมนาพิกมงคุทธมังสาทิถึนนั้นสัตสิเตเทวะนิกายาสเปนานัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยันเยสติสาสหะปะวุทธาชาติมัคีลัง โอคตินนามนาสวังทะเกโมคาตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพรามาปรมาโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปคาสมเมติงวานังสหัสสะพรามาโลกานังมหาพรมาพิธิตติวุปนุชิติมุตโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเวตาอิสราคูปเจกวาสวัตติโน สตสันจะมัจโตอาคาอาลิโตปริวาลิตโตทีจะสเปปิกันเตสินเตเทวสภัมมะเกมาลาเสนาภิกามีปัสสากันหาสามัญที่ยังเอถะคันหาถาพันธะถาลายเคนาพันทามุตมตทุโวสมันตาปริวาเลถะมาวมุลจิตถาโกยจินังอิติตาตามาหเสนโนกันหาเสนังอภปสีปานินาตัลามาหจั สลังกตวานะเพระวังยาตาปาวุสโกมิโคทนาญันโตสุวิชิโกตทาโสปจุทาวัตติสรุโทอาศัยยังวเสทัญจะรัปังวินญาญาวาคิตวานจักขุมาตโตมันเตยิสธาสาวกีสาสุนนรติมาลสินาภิกันตาทิวิชานาถภิกุโตเตจะอาตบมมะกรุงสุตวาพุทธศาสสนังวิตาลาเกหิปะมุง นิสังโรมมัปิอินชยุงสเพวิชิตะสังขามาพยาติตาจะสสิโนมูทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะนีสุตาตีจุลละชัยะปกร์ โมหเมหปุตติจะสารัตนตยธรรมิกาติจะปสิทธิปะสีเทธิวานาราจะปรามิสุราสิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมพีรักกะสมุทธาผูตุงขังคาจะสัพพัมมะ จะสัพพรมชัยยปสิทธิปวันตุเตชัยยชัยยทรณีทรณีอุตติอุตธินัตอนาทีชัยยชัยยกะคนละตนละนิัยนิไรใสเสียนมีรูราชจะพุนนอาชีชัยยชัยยรมปีระสมพีน่าคินธนาคีปีศาสะพูตกาลีชัยยชัยยทุนนิมิต ตรารุคีชายาชายาสิงคีสุธาธานมุคชาชายาชายาวรุณนมุคราสตาชายาชายาจำปาทินากาคาราโุคากราคันโทชายาชายาคัจชคนนาตุรงสุการาภูจงสีหะเพียกะที่ปาชายาชายา วรุณามุขยาตาชิตาชิตาเสนนาหรีปุณสุทีโนระดีชัยาชัยาสุขาสุขาชีวีชัยาชัยยาธรณีตรีสัทธาสุชัยยาชัยยาชัยยาธรณีสามตินสตาชัยยาชัยยามังกรัดรัญยาปวัเกชัยาชัยาวรุณนายกเกชัยาชัยยา รักขาเสสุระปุชติชาชยาชยยาพรมีนทคณาชัยยาชัยาราชาธิราชสาสใจชัยยาชยาปทวิงสะพังชยาชัยยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยาชัยยาไมหิสุโรอารหารินเทวาชยาชยาพรมาสุระ โคชัยยะชัยยะนาโควิรุณนาโควิรูปะโคจันติมาราวีอินโทจเวนาเตโยจักุเวโรวารุโนปิจักทีวาโยจปาชุนโคกุมารุทัตตะตะกขมัทธารสะมหาเตเทวาสิติตาปัสสะปัสสะอาทาโย ิสีโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมพวันตุเตชัยะธรรมโมจะสังโฆจะทัสปาโรจะชัยยะกังหิตินะชัยยะตีเชนะชัยยะสุติปพวันตุเตอิตินะพุทธตีเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปีพุทธ Tatasya silima to ayang malas saja papi para cajowo uko sayam puti mantepamudita cajaya tatas pramaka nama si no cajopi putasya silima to ayang malas saja papi para cajowo uko sayam puti mantepamudita อัยยตทาอินทกนะมเหสีโนชัยโยปิพุทธสสิลิมาโตอยังมารสัจจปาปิมโตปรราชยุอุโคสยัมปูติมันเตปโมทิตชัยยตทาเทวะกนะมเหสีโนชัยโยปิพุทธสสิลิมาโตอยังมารสัจจปาปิมโตปรราชยุ โสยํมโปธิมันเตปโมทิตาชัยยะท่าสุปันนะนามัยสีโนชัยโยปีพุทธศาสนีมาโตยังมารัสจะพาปิมาโตปราชัยโยโอสยํมโพธิมันเต บามุทิตาชัยาทธานาคัชนาไมหิสิโนชายโยภิกขุสะสิลิมาโตอายังมารัสจัปปะปิมาโตปาราชายโยุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยาทธาสสะพระมะกะนามหิสิโนชายโย ໄປເສີນໂຊຍັນໂຕໂພທິຍາມຸລິສັກຄະຍມນັ່ງນັ້ນທີ່ວັດຕະນຸເວວມຕະວັງວິໄຊໂຍໂຫຫິຊາຍະສຸຊາຍມັງ ปาราชิตปัญลังเจสีเสปทาวิภูเกลีอภิเสกยิสสะพัพพุตานังนักปโตปะมุตติสุนักตังสุมังคลังสุปะพะตังสุโมุตตังสุขโนสุโมุตโตจสุยิตทั้งปัมมะจาลิสุปทากินังกายะกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมัง ປັນນິທີ່ເທພະທາກີນາປ त ທາຖີນານິກັດຕະວະນະລະພັນ สุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนอโรหาสุกิตาโหทะสหัพเพญยาติพิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงธานีอธิิตกาติกายุกาสุธาหุนตุสุกิตาหนตุสัพพารักขันตุสัพสัตตานังรักขันตุชิณัสสนํดากาจิปัตถานังเตสังสัพเพปุเรนตุมโนระธา ยุตะกาลิปวัตสันตุวัตสังวัสวาฬะกาโลคาจุปัฏทวาเตสังวิวารินตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรันตุยะธาหัง